ตอนนี้พี่ลีโอกับพี่ใหม่พร้อมแล้วครับทิกเกอร์พร้อมไหม มาดูซิทิกเกอร์จะโดดได้สักกี่ครั้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับและขอสวัสดีเด็กๆทางบ้านด้วยนะครับคลิปนี้เราจะมาเล่นอะไรกันครับ มาดูซิใครจะเป็นแชมป์มาเลย ตอนนี้มาพร้อมแล้วพร้อมแล้วอ้าว ก่อนเล่นเดี๋ยวเด็กๆก่อนเล่นต้องมาโอ้น้อยออกก่อนใครจะได้โดดก่อนมา
โอ้น้อย
อ้าวใครออกใครออกอ้าวไม่มีเอาใหม่ อ้าวโอน้อยออก อ้าวทิกเกอร์ออกทิกเกอร์ออกอ้าวต่อไปเหลือ3คนอ้าวโอน้อยออกใหม่
โอ้ยออก คนสอง
ไลออนออกมา
สาม
ก่อนเด็กๆครับฟังกติกาก่อนก่อนจะกระโดดนะครับเดี๋ยวต้องมีกติกาก่อนใครที่เป็นคนแพ้คนสุดท้าย ต้องหน้าเละอ้าวดีใช่ใช่ โดนแต่งหน้าเลยเอาหน้าเละอย่างเดียวดีกว่าใครแพ้หน้าเละมาโดนทาแป้งกลับบ้านแน่ใครจะหน้าขาวกลับบ้านมาคอยดู
ไม่ใช่ผม
คนแรกทิกเกอร์มาเลยทิกเกอร์พร้อมแล้วมาเลย
เอ็ม
ตอนนี้พี่ลีโอกับพี่ใหม่พร้อมแล้วครับทิกเกอร์พร้อมไหม มาดูซิทิกเกอร์จะโดดได้สักกี่ครั้งพร้อม
โดด
ครั้งนี้ เอาใหม่เอาใหม่ warm เมื่อกี้ถือว่า warm เอาใหม่เอาใหม่ให้อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนับจังหวะให้ดีทิกเกอร์นับจังหวะให้ดี
สาม
<laughs> สรุปแล้วทิกเกอร์
โดนแน่
ได้กี่ครั้งทิกเกอร์ได้กี่ครั้ง <laughs> ไม่ได้สักครั้ง ต่อไปทิกเกอร์ไปต่อแถวทิกเกอร์ไปต่อหลังต่อไปตาไลออน ไลออนนับให้ดีไลออนนับให้ดี
เอานะ
ต้องนับจังหวะให้ดีนะ
สองสาม
หนึ่ง
ออนได้แค่ครั้งเดียว
ไลออนได้หนึ่งครั้งไลออนหนึ่งครั้งปากิมมา
ออนออก ต่อไปคือช่างไฟ เอานะ
มาแล้วครับปากิมมาแล้วครับปากิม
มากินขนมหวานครับสาม
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ warm เมื่อกี้ warm เมื่อกี้น้องกิม warm ครับ
สาม
นับจังหวะหนึ่งสอง <laughs> โอ้ น้องกิมได้สองครั้งน้องกิมได้สองครั้งต่อไป ตาพี่กายมาแล้วครับพี่กายพร้อมไหม
หนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ๋อรอก่อนรอก่อน
พร้อมครับพร้อม
สองสาม
โอ้ <laughs> ได้สองครั้งสองครั้งต่อไปตาลีโอตาลีโอมาลีโอมา ต่อไปตาลีโอแล้วครับ เดี๋ยว คนโตจะต้องมีข้อแรกต้องต่อให้เด็กๆต้องปิดตากระโดด เดี๋ยวให้พี่ใหม่พี่ใหม่เดี๋ยวพี่ใหม่ปิดตาโดดโชว์ ลีโอพร้อมเปล่า พร้อมแล้วเตรียมนับ คอยดูลีโอโดดให้ดีนะครับ
หนึ่ง สอง สาม
<laughs> เลี้ยวได้2 ครั้งพี่ใหม่มาพี่ใหม่ต้องปิดตาพี่ใหม่ต้องปิดตาเพราะไม่เป็นการเอาเปรียบน้องๆนะครับเดี๋ยวพี่ใหม่ปิดตา
2 3
โดด
เฮ้ยพี่ใหม่เก่งว่ะ มันอยู่
เป็นไงครับเสือใหม่เหนื่อยไหมครับ เหนื่อย พี่ใหม่โดนหลอกแล้วใครจะหน้าขาวตาเนี้ย
ทิกเกอร์
ทิกเกอร์จะหน้าขาวเหรอ ตอนนี้แข่งจบแล้วครับผลการแข่งขันออกมาแล้วใครโดนทำโทษ
ทิกเกอร์
ทิกเกอร์โดดไม่ได้เลยคนอื่นยังโดดได้สรุปมาต้องโดนทำอะไร โดนทำโทษหน้าขาวเอาลงมือ <laughs> เอาทิกเกอร์ขอดูหน้าหน่อยโอ้โหหน้าขาว
รอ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 
คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเด็กๆเดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่นกันใหม่ครับบ๊ายบาย